ค่ะพี่น้องบอสนกพงศกรค่ะได้ออกมาไลฟ์สดบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะก่อนหน้านั้นค่ะบอสนกก็ออกมาโพสต์ก่อนค่ะออกมาโพสต์เพียงสามสิบกว่านาทีก็ได้ออกมาไลฟ์สดให้พี่น้องฟังค่ะว่า เกิดอีหยังขึ้นกับหมอลำเสียงวิหคคณะนี้นะคะเพราะว่าบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์ก่อนนะคะบอกว่าเศร้าสะเดอร์ประเภทสนับสนุนหักวงผมแต่สั่งคนในวงเม่นกะแนะกะแหนเขาแบ่งพรรคแบ่งพวกเขาบ่ได้เบียดเบียนพวกเจ้าพวกเจ้าก็อย่าเบียดเบียนเขาผมในนามหัวหน้าพร้อมปกป้องน้องๆทุกกรณี ไปประสาทแดกที่อื่นผมเป็นหัวหน้าวงหัวหน้าคือหัวเรือปกป้องลูกเรือครับ ค่ะอันนี้ก็คือบอสนกเพิ่นได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านั้นนะคะ พอโพสต์แล้วค่ะพี่น้องแค่บ่ถึงชั่วโมงค่ะเพิ่นก็เลยออกมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด เพจ นกพงศกรนะคะ พี่น้อง ยายสิทธิ์เห็นใจหัวหน้านกมากๆคือสิลำบากใจค่ะในกรณีที่เกิดขึ้น เอฟ ซี นะคะอันนี้ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ได้แต่ว่า ถ้าทุกคนฮู้แล้วถึงกับอึ้งบอสบอสนกเพิ่นก็เว้าแบบนี้แต่เพิ่นบ่ให้โยงบ่ให้โยงทุกกรณีไม่ให้โยงแต่ คนที่เขามา เม่นกะแนะกะแหนบ่เซานี่ ก็คือ คนที่บอกว่าฮักบอสนก เป็น เอฟ ซี บอสนก แต่ เอฟ ซี บอสนกนั่นแหละที่ทำลาย ทำลาย ทีมงานของเพิ่นเพิ่นว่าประมาณนี้ ทีมงานลูกวงของเพิ่นทำลายองค์กรของเพิ่น อ่า แต่เพิ่นก็ยังอ้างว่าเพิ่นน่ะเป็น เอฟ ซี ของหัวหน้านก แต่เม้น เม้นแซะเม้นกะแนะกะแหนคนในวงของเพิ่น เพิ่นเว้าประมาณนี้นะคะแล้วเพิ่นก็ออกมาชี้แจง ชี้แจงแบบว่าชัดเจนมากแล้วกับการเว้าของบอสนก พี่น้องยายสิเรียบเรียงคำบ่ถูกเลยคือคำเว้าเพิ่น เพิ่นเว้าได้ดีมาก สำหรับไลฟ์นี้นะคะบอสนกเว้าว่าเพิ่นพร้อมที่สิปกป้อง คนในองค์กรของเพิ่น นกที่มันอยู่ในห้างของเพิ่นคนอยู่ในบ้านของเพิ่น เพิ่นต้อง support เพิ่นต้องปกป้อง ต่อไปนี้เพิ่นขอร้องค่ะถ้าฮักนกพงศกร ฮักหมอลำเสียงวิหก กะอย่าทำลายกันแบบนี้ถือว่าเป็นการทำลายค่ะพี่น้อง ฮักกะเพียงฮักแต่หัวหน้านกค่ะ แต่บ่มักผู้นั้นแหมในวงวงเสียงวิหกแหมจังซี่แหมค่ะ เพิ่นบ่อยากให้เป็นแบบนั้น ถ้า รักนกพงศกรก็ต้องรักครอบครัวเขาด้วยค่ะให้ฮักครอบครัวเพิ่นนำชัดเจนมากอีหลีค่ะสำหรับไล่นี่บอสนกนี่ออกมา ปกป้องออกมาปกป้ององค์กรของเพิ่นพร้อมที่สิแบบว่า อื้อหือเปิดอกรับรับกระสุนแทนลูกน้องเลยค่ะ คือถ้า เอฟ ซี คนนั้นค่ะเพิ่นชัดเจนขนาดนี้เลยเด้ค่ะบอกว่าถ้าฮักแต่เฉพาะหัวหน้านกผู้เดียวน่ะ สร้างคนในวงเพิ่นน่ะบ่มักอีนี่แหมบ่มักคนนี้แหมบ่มักผู้นี้แหมจังซี่เพิ่นบอกว่าก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเลยคุณเด้ค่ะเพิ่นยอมที่สิสละ เพื่อองค์กรของเพิ่น ค่ะ อันนี้คือชัดเจนสำหรับยายสิทธิ์ว่าบอสนกเพิ่นออกมาชี้แจงได้แบบ สวยงามมากแล้วก็ปกป้องคนในองค์กรของเพิ่นได้ดีมากๆสมแล้วค่ะกับการที่เพิ่นเป็นผู้นำ เป็นผู้นำเป็นหัวเรือที่สิคอยประคับประคองศิลปินแต่ละท่าน คนที่อยู่ในองค์กรของเพิ่นแต่ละคน กว่าว่าเพิ่นสิปั้นขึ้นมาได้กว่าเพิ่นสิปลุกปั้นขึ้นมาแต่ละคน ใส่เงินไปบ่น้อยค่ะพี่น้อง หมายถึงว่า ประคับประคองอ่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตัดจอกตัดชุดหรือว่าอิหยังทุกอย่างค่ะ เพื่อที่สิให้ถูกใจเพื่อที่สิให้มีแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะนี่ล่ะค่ะสำหรับบอสนกเองเพิ่นก็ได้ออกมา เปรียบเทียบ ก่อนหน้านั้น บอสนกเพิ่นอยากให้เบิ่งหมอลำ เบิ่งให้เข้าใจในการว่า ศิลปินคือการแสดง เพิ่นบอกชัดเจนอีหลีพี่น้องเพิ่นบอกว่าเป็นวงการมายาวงการ เป็นละครนะคะพี่น้องให้เบิ่งเป็นว่าการแสดง ก่อนหน้านั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปกินและเพิ่นก็บ่ได้ว่า บ่อยากไปเบียดเบียนไผก็ตามที่อยู่กับเพิ่นแล้วก็ออกไป ค่ะนั่นก็คือก่อนหน้านั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เคยมีเพิ่นมีคู่กิน คู่กินไม่ใช่คู่จริงครับเพิ่นว่า คู่กินที่ไม่ใช่คู่จริง เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี คนที่ชื่นชอบ อยากให้ เห็นเห็นโมเมนต์นั้นอยู่ในอิริยาบถนั้นชอบแบบนั้น เพิ่นก็ต้องสวมตัวสวมตัวเป็น เป็นบทละครนะคะพี่น้อง เป็นการแสดง คนที่ชื่นชอบสมมติว่าเฮาเฮาวาดจินตนาการวาด ความความฝันวาดว่าอยากเห็นภาพนั่นภาพนี้อยากเห็นนกพงศกรกินกับคนนี้จังถ้านกพงศกรอยู่กับคนนี้แล้วเห็นแล้วมีความสุขจังซี่ไหมคะเพิ่นอยากให้เบิ่งให้เป็นเบิ่งว่านั่นคือการแสดง ค่ะเพิ่นออกมาชัดเจนมาก แล้วเพิ่นบอกว่าสำหรับคนที่เพิ่นออกไปแล้ว นั่นก็คือว่าต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างมีหน้าที่ของใครของมัน แต่เพิ่นก็ออกมายกประเด็นเอ่ยชื่อพร้อม เอ่ยชื่อพร้อมว่ากรณีคือน้องแพรวธิดา น้องแพรวธิดาคือโดนเยอะมาก น่าสงสารมาก บางเทื่อกะจนว่าน้องกลัวน้องท้อ แต่คนที่ฮักน้องแพรวนะคะก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดแล้วก็เข้าใจ คนที่บ่ชื่นชอบนะคะก็ชอบเอาไปโยงเอาไปเปรียบเทียบเอาไปสารพัดคือน้องแพรวโดนมากๆโดนมากกว่าคนอื่นเพราะว่าน้องแพรวเพิ่นเข้ามาในขณะที่วงกำลังเกิดความชุลมุนนะคะ แล้วตอนนี้บอสนกเพิ่นบอกว่า ขอค่ะขอ ถ้าฮักหัวหน้านก ฮักหมอลำเสียงวิหคก็ให้ฮักองค์กร ให้ฮักทีมงานเพิ่นนำให้ฮักลูกเพิ่นนำให้ฮักคนในครอบครัวเพิ่นนำบ่แม่นว่าสิฮักแต่หัวหน้านกแล้วก็ซัง ลูกเพิ่น แบบนั้นเพิ่นบ่เอาค่ะเพิ่นว่า คือชัดเจนพี่น้องไปฟังเพิ่นบอกว่าไลฟ์สดนี่เพิ่นสิบ่ บ่ตัดออกบ่ลบออก เพราะว่าเพิ่นสิเอาไว้เลยเพิ่นเพิ่นชัดเจนแล้วบ่ต้องเข้าไปถามเพิ่นอีก ค่ะ เว้าชัดเจนค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ ไลฟ์สดเปิดอกหัวหน้านกพงศกร ถ้าไม่รักก็อย่าทำลาย ค่ะแล้วที่เจ็บที่สุดก็คือคนที่ว่าฮักหัวหน้านก แต่ว่าบ่ชอบลูกเพิ่น เนี่ยคนกลางคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นหัวหน้านี่คือ ลำบากใจมากเพิ่นว่า อ่าถ้าสิฮักเรียกผู้มักเรียกผู้ฮักจังซั่น คือบ่ต้องกันบ่ต้องดีกว่าเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ ค่ะเพิ่นขอปกป้อง ขอยืดอกรับกระสุนแทนลูกเพิ่นเลยค่ะขอก็คือสรุปแล้วยื่นอกรับ ปกป้อง ทีมงานหรือองค์กรอย่าง เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับบอสนกพงศกรโอ้โหสุดยอดค่ะเป็นเป็นผู้ชายที่แม่นมากเป็นผู้ชายที่ คำบอกคำจา เด็ดขาดแล้วก็มีเหตุผล มีหลักการ สมแล้วค่ะกับเป็นพ่อของอีหล่าน้อยอาอายนะคะที่เป็นมีลูกสาวที่น่ารัก สำหรับบอสนกพงศกรค่ะให้กำลังใจค่ะขอให้ผ่านพ้นค่ะนักๆกว่านี้บอสนกพงศกรเก่งอยู่แล้วทีมงานเสียงวิหคทุกคนจับมือกันให้เหนียวแน่นค่ะบ่มีอีหยังที่สิทำลายทำลายครอบครัวของของบอสนกได้ดอกค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็ฝากเรื่องราวดีๆของหัวหน้านกและก็ให้กำลังใจบอสนกพงศกรค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ